สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างบ้านนอกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาตอบคำถามกันหน่อยนะครับในเรื่องของระบบแอร์นะครับในเรื่องของเทอร์โมสตัทนะครับ วิธีแปลงเทอร์โมนะครับแปลงเทอร์โมนะครับแปลงยังไงนะครับเขาทำกันยังไงเมื่อเทอร์โมที่ตัวรถมันเสียนะครับ แล้วเรา หาอะไรไม่ได้หรือในกรณีจำเป็นในกรณีอื่นๆนะครับที่ต้องการแปลงนะครับแปลงยังไงมันทำงานยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้เข้าใจแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆเพื่อนช่างมือใหม่นะครับที่เข้ามารับรับชมนะครับสำหรับใครที่ยังแปลงไม่เป็นนะไม่รู้ว่า เทอร์โมตัวนี้มันจะใช้ แปลงได้ไหมเอาเทอร์โมตรงไหนมาแปลงดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ทบทวนความจำกันก่อนนะครับหลักๆเทอร์โมที่ใช้กัน แพร่หลายในท้องตลาดนะก็จะมีอยู่สองแบบนะครับเทอร์โม ก็จะเป็นเทอร์โมแบบนี้นะครับเนี่ยเทอร์โมเป็น manual นะครับไม่มีระบบไฟอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เทอร์โมธรรมดานะเขาเรียกตัวธรรมดาทั่วไปแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนประหลอดวัดไข้อะนะ ทีนี้ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเทอร์โมแบบนี้นะครับ เป็นเทอร์โมไฟฟ้านะครับสิบสอง ยี่สิบสี่ใช้เหมือนกันนะครับสิบสอง ยี่สิบสี่วิธีแปลงก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับต่างกันแค่สิบสองโวลต์กับยี่สิบสี่โวลต์แค่นั้นเองนะครับหลักการแปลงเหมือนกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาทบทวนความจำมันก่อนนะครับว่า มันอยู่ตรงไหนของห่วงโซ่อาหารเนี่ยไอเทอร์โมเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับ มันอยู่ลักษณะยังไงนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ เตรียมกระดาษปากกานะครับพี่ๆเรามาเริ่มกันที่คอมแอร์ก่อนนะครับตัวนี้กำหนดให้เป็นคอม คอมแอร์นะครับ ต่อมา เป็นรีเลย์แอร์นะครับ รีเลย์ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น เทอร์โมนะครับ เทอร์โม เทอร์โมสตัทไอตัวนี้แหละนะครับ ต่อมาก็จะเป็น สวิตช์เปิดแอร์นะครับ สวิตช์แอร์ สวิตช์แอร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับเมื่อมีไฟ บวกนะครับจ่ายเข้ามาที่สวิตช์ ปุ๊บ ไฟพวกนี้ก็ผ่านกุญแจมาเปิด on กุญแจนะเราตัดข้ามตรงนั้นไปนะครับ เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่เมื่อเราเปิดแอร์ปุ๊บ คำสั่งนี้มันจะวิ่งเข้ามาที่ เทอร์โมก่อนนะครับ วิ่งเข้ามาที่เทอร์โม อีกคำสั่งหนึ่งมันก็จะไปเข้าที่ resistance ของพัดลมนะครับเกียร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ออกจากเทอร์โม มาสั่งต่อที่ รีเลย์แอร์ออกจากรีเลย์แอร์ไปสั่ง คอมแอร์ นะครับไปสั่งคอมแอร์หรืออีกขาหนึ่งก็ไปสั่งรีเลย์อ่าพัดลมก็ได้พัดลมแอร์อันนี้ก็ไม่ว่ากันพัดลมแอร์อันนี้ตัดไปนะครับผมหลักๆมันก็จะทำงานแบบนี้นะครับมันก็จะทำงานแบบนี้ในกรณีที่เราจะแปลงก็คือว่าเทอร์โมเดิมไม่มีหาเทอร์โมไม่ได้มืดค่ำหรืออะไรก็แล้วแต่สาเหตุ หลากหลายนะครับที่เราจะแปลงไม่มีเงินไปซื้อตัวใหม่มันแพงเทอร์โมไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะหลักๆที่มันเสียก็จะเป็นพวกเทอร์โมไฟฟ้าเดิมติดรถเนี่ยมันจะชอบเสียนะครับ รุ่นที่เสียบ่อยๆเลยก็จะเป็นพวกที่ Isuzu Dragon I นะครับ พวก Dragon I พวก ที เอฟ อาร์ นะครับ volume มันเสียอะไรมันเสียเนี่ยนะ เราจะแปลงยังไงนะครับ เราจะแปลงยังไงดีมงดีแม็กสตาร์ด้าเนี่ยตัวเสียเลยนะครับ เทอร์โมไฟฟ้าเนี่ยนะ เราจะแปลงแบบไหนนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ สวิตช์เปิดแอร์นะครับ สวิตช์เปิดแอร์หนึ่งสองสามสี่ออกจากสวิตช์มันจะมาที่เทอร์โมนะครับ เทอร์โมเดิมของรถก็คือเทอร์โมไฟฟ้า ออกจากสวิตช์มาที่เทอร์โม ออกจากเทอร์โมไปสั่งรีเลย์นะครับ รีเลย์ รีเลย์ ออกจากรีเลย์ไปสั่งคอมแอร์ เหมือนอันแรกเลย ทีนี้วิธีที่เราจะแปลง วิธีที่เราจะแปลง เราจะต้องมาเช็ค มาเช็คคำสั่งก่อนว่าเลคเชอร์ไว้นะหนึ่งเลยหนึ่งเราต้องมาเช็คคำสั่งก่อน เช็คคำสั่งจากเทอร์โม ว่าออกไปเป็นอะไร ออกไปเป็นอะไร เป็นบวก หรือว่าเป็นลบ เราต้องมาเช็คคำสั่งก่อนว่า ไอ้ thermo เนี่ย มันเอาอะไรมาสั่งรีเลย์เพื่อให้รีเลย์เนี่ยเอาไฟไปจ่ายคอมแอร์ยังไงออกจากรีเลย์เนี่ยมันต้องเป็นไฟแน่นอน ไม่มีคอมลูกไหนเอาลบไปสั่งงานนะครับ ไม่มีคอมลูกไหนเอาลบไปสั่งหน้าคลัตช์แน่นอน ยังไงมันต้องเป็นบวกร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องการรู้ว่า thermo เนี่ย thermo เนี่ยมันสั่งงานออกมาเป็นอะไร สั่งงานออกมาเป็นอะไร เราจะทำได้สองวิธีก็คือหนึ่งเราไปดูที่รีเลย์แอร์ไปหาให้เจอก่อนว่ารีเลย์แอร์อยู่ตรงไหน แล้วใช้ test lamp เช็คข้อสองนะ เช็คที่รีเลย์รีเลย์แอร์ว่ามันใช้คำสั่งอะไรมานะครับ หลักการทำงานของรีเลย์เคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ ไฟกับไฟ กาวหนึ่งเส้นออกมาเป็นออกออกเป็นไฟแน่นอน ถ้ากาวสองเส้น มันจะออกไปเป็นกาวนะครับผมคำสั่งเราต้องไปเช็คที่รีเลย์ก่อนโดยใช้ test lamp ไปหารีเลย์แอร์ให้เจอ วิธีที่สองวิธีที่สามก็คือ เช็คที่ตัว thermo โดยการถอดปลั๊ก thermo ออก ถอดปลั๊ก thermo ออก ปลั๊กไฟฟ้านะ thermo อย่างอย่างอย่างสมมุติ thermo ไฟฟ้าใช่ไหมอย่างสมมุติ thermo ไฟฟ้าพวกดีมงดีแม็กพวกสตาร์ด้ามันจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะเป็นปลั๊กที่เสียบอะนะปลั๊กที่เสียบอะเราถอดออกก่อน ถอดออกปุ๊บแล้วมันก็จะมีปลั๊กลอยไว้อย่างนี้ใช่ไหมพอมีปลั๊กลอยไว้อย่างนี้ให้ใช้ test lamp เราเนี่ย test lamp เราอะไปคีบน็อตคีบน็อตอะ ตัวถังอ่ะ แล้วก็เอาปลายด้านหนึ่งอ่ะไปจิ้มดูดิ จิ้มสามสี่เส้นอ่ะ เส้นไหนเป็นไฟ เส้นไหนเป็นกาว เส้นไหนเป็นคำสั่ง ถ้าเราถ้าสมมุติว่าถ้าคำสั่งมันเป็นกาว และส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นกาว เมื่อเรา test lamp ไปจิ้มปั๊บคอมแอร์มันจะทำงานเลย ถ้ารีเลย์ใช้ได้นะครับ วิธีที่สามก็คือไปเช็คที่ปลั๊ก thermo นะครับ วิธีที่สามเช็คที่ปลั๊ก thermo นะครับ ว่ามันใช้คำสั่งอะไรไปสั่ง ถ้ามันใช้คำสั่งเป็นกาวนะครับ ส่วนมากนะผมจะ guideline ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทอร์โมไฟฟ้ามันจะใช้คำสั่งเนี่ยเป็นกาวเป็นดินไปสั่งรีเลย์นะครับ เป็นดินไปสั่งรีเลย์คืออะไร เมื่อเราเปิด on กุญแจปุ๊บมันจะมีไฟบวกมาเข้ารีเลย์ที่อ่ามามาแช่รีเลย์หนึ่งหนึ่งตัว ไฟบวกมาก่อนเลยหนึ่งตัว B บวกก่อนเลย B บวกมาเลยหนึ่งตัวนะครับ มาแช่ที่รีเลย์เดี๋ยวนะ B บวกมาหนึ่งตัวปั๊บ เมื่อเราเปิดพัดลม พัดลมแอร์เนี่ยมันจะมาอีกหนึ่งเส้นเป็น S เป็นสวิตช์นะครับ เป็นอีกหนึ่งเส้นก็เป็น S เอาหมึกไม่ออกนะเป็น S นะครับ ทีนี้มันรออะไร ส่วนมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะรอดินจาก thermo เมื่อเราเปิด เปิด เปิดปุ๊บ เราปิด thermo อยู่ดินมันยังไม่มานะ เรายังไม่เปิดตัว thermo ความเย็นอ่ะ เมื่อเราเปิด thermo ปุ๊บ ลบมันจะมานะครับ พอลบมันมาปุ๊บ มันก็จะออกไปเป็น ออกไปเป็นไฟทันที โอ้ยหมึกหมด อีกขั้วหนึ่งนะครับ เป็นลบ ลบก็มาจาก thermo มันก็จะออกไปเป็นไฟไปสั่งทันที อ่า เมื่อ thermo มันเป็นลบ อ่า สมมติว่าเมื่อ thermo มันสั่งมาเป็นลบ เรารู้คำสั่งมาแล้ว เมื่อเรารู้คำสั่งแล้วข้อสี่ เมื่อเรารู้คำสั่งแล้ว รู้คำสั่งแล้วเราจะ เราจะสามารถไปต่อได้ โดยการแบบเราจะรู้ว่าเราจะแปลงยังไงนะครับ ข้อสี่เมื่อรู้คำสั่ง คำสั่งแล้วเราก็จะแปลงได้นะครับ แปลงได้ แต่อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่ามันสั่งมาเป็นอะไรนะครับ ถ้ามันเป็นลบ ถ้ามันเป็นลบสบายสำหรับ thermo แบบนี้นะครับ thermo แบบนี้ มันสามารถต่อเป็นบวกก็ได้ ต่อเป็นลบก็ได้นะครับ ต่อเป็นบวกก็ได้ ต่อเป็นลบก็ได้ ในเมื่อคำสั่ง thermo ตัวเดิมเนี่ยมันเป็นลบ เราก็เอาขั้วหนึ่งเนี่ยย้ำเป็นหางปลาเบอร์สิบก็ได้ขันใส่กับน็อตเนี่ยใส่ขานี้ไว้ปุ๊บ เมื่อเราเปิด thermo ปั๊บไอตัวนี้มันก็เป็นลบมาสั่งรีเลย์ง่ายเลยนะครับ ถ้าใช้ thermo แบบนี้ ถ้าใช้ thermo แบบนี้นะครับ แต่ถ้า thermo เนี่ยมันสายมันไม่ถึงอ่ะ มันไม่ถึงไอ้ตรงคอนโซลอ่ะ เราอยากจะเอาไปไว้ข้างตู้มันอยู่ฝั่งซ้ายอย่างพวกหกลงหกล้อ แต่อยากจะเอา thermo ไปไว้ข้างนู้นอ่ะ มันไม่ถึงอ่ะทำยังไงผม ผมหรือว่าผมไม่มี thermo แบบเนี้ย ผมจะใช้ thermo ไฟฟ้าได้ไหม ได้นะครับ ใช้ thermo ไฟฟ้าได้ แต่มีข้อแม้นะครับ มีข้อแม้ เดี๋ยวนะ เก็บ thermo นี้ก่อน thermo ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยที่มันไม่ใช่ตรงรุ่นเนี่ย ในเมื่อคำสั่งอ่ะ มันเป็นลบใช่ไหมครับ ถ้าเราจะใช้ thermo ไฟฟ้าตัวทั่วไปที่มีขายการตามท้องตลาดเนี่ย มันมีข้อแม้อยู่ เพราะว่าเทอร์โมตัวนี้มันไม่ได้ออกไปเป็นลบนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนช่างนี่ เทอร์โมไฟฟ้าพวกนี้หลักการทำงานของมันนี่ หลักการทำงานของมันก็คือผมจะอธิบายให้ฟัง หนึ่งก็คือสายดิน สองก็คือสายไฟนะครับ เทอร์โมตัวนี้ สีดำ เลคเจอร์ไว้แล้วกันนะ ใครไม่เคยเห็นเนี่ย สีดำเนี่ยเป็นดินและแน่นอนอ่ะสามเส้นเนี่ย สีดำเนี่ยดำเนี่ยคือลบ ลบนะครับ สีแดง ก็คือบวก ส่วนสีเขียว ก็คือสายที่ออกไปหาคอมแอร์คอมแอร์นะครับ ทีนี้ คำสั่งเนี่ยมันเอาลบมาสั่งรีเลย์ใช่ไหมของเดิมติดรถเนี่ยมันเอาลบมาสั่งรีเลย์แต่ไอ้เทอร์โมเราเนี่ยแม่งมันเป็นบวก ถ้าเป็นตัวนี้เราต่อได้เลยไม่เป็นไรแต่อันนี้มันดันไปเป็นบวกเราจะเอาบวกไปสั่งไหน สั่งไหนเราสามารถแก้ได้ เราสามารถแก้ได้สองวิธี เราสามารถแก้ได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือ ไปแก้ที่รีเลย์ ไปแก้ที่รีเลย์ตัวนี้ไปแก้ที่รีเลย์แอร์ วิธีที่หนึ่งนะครับ แต่มันจะยากหน่อยนะ ส่วนมากแต่มันก็สามารถทำได้ไปแก้ที่รีเลย์แอร์โดยการ ใช้สายคำสั่งลบเนี่ย โอ้ยหมึกพังหมดแล้ว ใช้สายคำสั่งลบเนี่ย ที่เทอร์โมจะต้องมาสั่งเนี่ย ตัดเส้นนี้เลยปุ๊บแล้วก็ย้ำลงโครงปั๊บนะครับย้ำลงโครงปุ๊บ แล้วเรามาดึงเอาสายหนึ่งเส้นก็คือสายไฟสวิตช์เมื่อเราเปิดหนึ่ง สอง สาม สี่มันจะมาเนี่ยตัดเส้นนี้ออก เอามันมาเข้าเทอร์โมเสีย นะครับเอามันมาเข้าเทอร์โมตัวนี้เสียเส้นที่เปิดมาสั่งตัวนี้ไม่ต้องเอาเอามันมาเข้าเทอร์โมคือเราเปิดเทอร์โมปุ๊บมันถึงไปสั่ง เข้าใจไหมครับ เราสามารถทำได้แต่เราต้องไปรื้อสายในกล่องหรือรื้อในรีเลย์มันยุ่งค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือ เราใช้เราต้องใช้รีเลย์เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ใช้รีเลย์ห้าขาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแบบนี้ นะครับ ใช้รีเลย์ห้าขาเพิ่มอีกหนึ่งตัว โดยการที่ไม่ไปยุ่งของเดิมรถเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการแปลงยุ่งของเดิมรถเราก็ต้องเสริมรีเลย์ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือคำสั่งมันมาเป็นลบ เพราะฉะนั้นเราเอา นี่ไง ลบกับลบ ลบกับลบสองขั้ว แล้วเราใช้เทอร์โมเนี่ยมาสั่งบวกปุ๊บมันจะออกไปเป็นลบพอออกไปเป็นลบมันก็มาสั่ง สายเดิมเนี่ยคอมมันก็ ทำงานนะครับถ้าเราจะใช้รีเลย์แบบนี้เราจะต้องมีรีเลย์เอ่อถ้าเราจะใช้เทอร์โมแบบนี้นะครับ ในการแปลงสัญญาณให้คำสั่งไปเป็นลบเราจะต้องมีรีเลย์ห้าขาพ่วงเข้ามาหนึ่งตัว นะครับ ถ้าเราไม่ใช้รีเลย์ห้าขาเพิ่มเข้ามาหนึ่งตัว เราจะต้องไปแก้ไขรีเลย์เดิมที่ตัวรถนะครับ แต่ถ้าเราใช้รีเลย์แบบนี้ เราสามารถทำได้เลยทำได้เลย แต่ในกรณีที่คำสั่งออกไปเป็นไฟคำสั่งคำสั่งที่มาสั่งเนี่ย มันออกไปเป็นไฟ มันก็มีรถที่แปลงมาหรือรถที่เดินระบบมาใหม่ หรือบางรุ่นมันสั่งมาเป็นไฟพี่มันไม่ได้สั่งมาเป็นลบ ถ้ามันสั่งมาเป็นไฟเราไม่ต้องใช้รีเลย์ตัวนี้ เพราะว่าคำสั่งที่ออกจาก thermo ตัวนี้มันเป็นไฟอยู่แล้ว สบายเลยนะครับ เราสามารถแปลงได้นะครับ ไม่ใช้ thermo เดิมก็ได้ ตัวนี้แปลงเสร็จเราจะไปติดตั้งตรงไหนก็ได้ เราไปซ่อนไว้ก็ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยข้อข้อดีของมันก็คือมันสามารถเอาลบเข้าก็ได้ เอาบวกเข้าก็ได้ ข้อเสียของมันก็คือสายมันสั้นนะครับ สายตัวนี้มันสั้น มันมันไม่สามารถตัดต่อได้เหมือนตัวนี้ ตัวนี้สามารถตัดต่อให้ยาวเป็นสิบเมตรก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันสั่งไปเป็นไฟอย่างเดียวนะครับผมสำหรับเจ้ารีเลย์ตัวนี้นะ หลักๆก็ส่วนมากเขาก็จะแปลงกันอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น Strada D-Max ตัวแรก D-Max D-Max อ่าตัวโฉมเก่าที่ยังไม่ใช่หัวกระสุนน่ะก็แปลงนะครับ มันก็สามารถแปลงได้ทุกรถอ่ะ คุณจะแปลงวีกงวีโก้อะไรมันก็แปลงได้หมดอ่ะนะครับ ถ้าคุณเข้าใจแล้วคุณสามารถแปลงรุ่นไหนก็ได้ในกรณีที่จำเป็นหา thermo เดิมไม่ได้หรือว่า หรือว่าเราไม่มีอะไรค่ำมืดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ส่วนมากรีเลย์แบบนี้อ่า thermo แบบนี้จะไม่ค่อยจุกจิก แต่แบบนี้มันจะชอบจุกจิกเสียเร็วกว่า ระบบไฟฟ้าอะไรที่เป็นระบบไฟฟ้าส่วนมากจะเจ๊งเร็วกว่านะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีความสะดวกสบาย มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมามากกว่านะครับ จบนะครับสำหรับวิธีการแปลง thermo นะสำหรับพี่ๆน้องๆเพื่อนช่างที่ยังไม่เข้าใจสำหรับวิธีการแปลง thermo นะครับสำหรับ thermo สองตัวสองหน้าตานี้นะ หลักๆที่จะต้องเลคเชอร์ก็คือคุณจะต้องรู้คำสั่งก่อนว่าออกจาก thermo ที่ไปสั่งรีเลย์เนี่ยมันออกไปเป็นลบ หรือมันออกไปเป็นบวก เมื่อคุณรู้โจทย์ตรงนี้ว่ามันไปสั่งเป็นลบหรือสั่งเป็นบวก คุณจะพลิกแพลงเอาตัวไหนมาต่อก็ได้นะครับ ต่อตัวไหนก็ได้เลยสบายเลยนะครับ ในการแปลงนะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะ ที่โทรมาถามผมแล้วก็ว่ามีค่าครูค่าอะไรไหมผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องเอาค่าครูค่าอะไรกับคุณพี่ๆนะครับ ยังไงก็ถ้าพี่ๆจะอนุเคราะห์ก็ด้านล่างคลิปนะครับ มันจะมีมันจะมีปุ่มให้กดนะครับ ปุ่มให้กดด้านล่างคลิปว่าให้อ่าสนับสนุนนะครับ ปุ่มจะมีปุ่มสนับสนุนผมอยู่นะด้านด้านล่างคลิปนะ ลองเลื่อนไปนะ ให้ของขวัญอะไรเงี้ยนะ มันจะมีปุ่มตรงนั้นอยู่ถ้าคุณพี่ๆท่านใดกรุณานะครับ ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย